ว่าคันนี้พอมา 88 แล้วเนี่ยดันลงไปหมดแล้วครับสำหรับ
ใช้วาจาด้วยการระมัดระวังถ้าจะแซวอะไรเราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าวิดีโอคอลรอกันแล้ว
กากบาทแตกครับ
ชักกองครับแบบนี้ครับ ครับ เป็นทางด้านของวิทยา 4JJ ครับลงคงปุดขึ้นอยุธยาครับนัดโชคดีเดียวรีแมปครับสบพลังข้าวเปลือกครับ1ด่านช้างครับ
8เข้า
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
90 แล้วกัน
นิดหนึ่ง
หน่อย
ลื่นเยอะเลยครับ
ครับ
91 93 ครับ
แต่